คำถามที่ผมได้รับจากแฟนเพจบ่อยมากๆอันหนึงเลยก็คือช่วยแนะนำคอนโดที่ติดรถไฟฟ้าติดแบบไม่มีอะไรมากั้นเลยเนี่ยแต่ราคาล้านกว่าบาทไม่ถึง2ล้านเนี่ยช่วยแนะนำให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ถ้าเป็นคอนโดราคาแบบนี้แล้วติดรถไฟฟ้าถ้ากลางเมืองจ๋าๆเนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงเราอยู่ที่โครงการ Aspire Erawan Prime นะครับเป็นคอนโดที่อยู่ติดสถานีรถไฟฟ้า BTS ช้างเอราวัณบางคนเนี่ยอาจจะงงๆว่าอยู่ตรงไหนแต่คุณออมเนี่ยเมื่อเช้านั่งรถไฟฟ้ามา
อ่า
จากสถานีสยามสแควร์นะมาถึงช้างเอราวัณใช้เวลา
30 กว่านาทีเอง
30 กว่านาทีเองนะครับคอนโดเนี่ยมันติดรถไฟฟ้าแบบติดเลยอ่ะพอคุณมาถึงคุณเข้าโครงการเลยดังนั้นนี่คือระยะเวลาที่คุณถึงที่พักเลยแบบเป๊ะๆคือคุณควบคุมได้เลยใช่30
มันเป็นเวลาแน่นอน
กว่านาทีเท่านั้นเอง
ซึ่งเนี่ยจริงๆก็เลยไม่แปลกใจเลยที่ด้วยราคาแบบนี้ทะเลแบบนี้ทำให้ตึกแรกเนี่ยซึ่งก็คือ Aspire Erawan เนี่ยขายหมดปิดโครงการไปเรียบร้อยแล้วแม้ในช่วงโควิดนี่เองนะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันถึงเวลาที่เขาจะต้องเปิดเฟสที่ 2 นะครับคือ
นั่นแหละเขาก็เลยต้องเปิดตัวนี้ขึ้นมา
Aspire Erawan Prime นั่นเองต้องบอกว่าวันนี้พิเศษมากๆนะครับ
วันพราม
Exclusive มากๆเพราะว่าเซลล์เกอรี่ที่เรายืนอยู่ตอนนี้
อืม
เขายังไม่ได้เปิดขายนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่มีห้องตัวอย่างแล้วอยู่2แบบพามาดูกันวันนี้แหละนะครับ
แต่ขนาดว่ายังไม่เปิดเนี่ยก็ยังมีคนเดินเข้ามาหาเราเลยนะเมื่อกี้
ตะกี้มีอยู่ๆนึกว่าเราเป็นเซลล์ขึ้นมาถามเราซะอย่างนั้น นะครับห้องตัวอย่างที่เนี่ยมี2แบบนะครับแบบที่1ก็คือแบบ one bedroom 32 ตารางเมตรนะครับคือข้อ1ก่อนคือเข้าไปแล้วเนี่ยห้องนอนที่เป็นห้องนอนเนี่ยจะกั้นด้วยบานสไลด์แบบใสๆ
อืม อืม
นะครับจะทำให้ดูห้องดูไม่แคบเกินไปนะครับแต่จุดที่ผมค่อนข้างชอบนะครับคุณออมบอกมาเหมือนกันทีก็คือห้องครัวเนี่ยเขามีการทำขยายพื้นที่เพิ่มอีกนิดนึง
อืม อืม
นะครับทำให้ห้องครัวเนี่ยดูไม่แคบจนเกินไป
เป็นการแบ่งสัดส่วนระหว่างสองห้อง
ใช่แล้วก็ระหว่างตรงห้องครัวกับตรงห้องน้ำเนี่ยก็จะมีพื้นที่กว้างขึ้นมาหน่อยเขาใช้คำว่า
อืม อืม
multi function นะครับคือคุณจะเอาไปทำอะไรก็ได้แต่ว่าอย่างในห้องตัวอย่างเนี่ยเขาเซตมาเป็นโต๊ะทำงาน
อืม ใช่หรือบางคนจะเป็นบิวเป็นแบบตู้เสื้อผ้าก็ได้นะเออ
นะครับ ทำตู้เสื้อผ้าเพิ่มก็ได้นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือผมรู้สึกว่าห้องตัวอย่างที่เนี่ยเขาจัดของมาเยอะมากนะครับเยอะแบบเต็มไปหมดเลยแต่ผมเข้าไปผมกลับรู้สึกว่าห้องมันไม่แคบ
อืม อืม อืมใช่
นี่คือข้อดีเลยของ layout แบบ one bedroom 32 ตารางเมตรนะครับ
อีกห้องหนึ่งก็คือเป็นห้องขนาด 35 ตารางเมตร ซึ่งเป็นแบบห้อง one bed plus มันเป็นห้องที่คนเนี่ยนิยมกันอยู่แล้วในยุคนี้ เพราะว่าขยับจากห้องเมื่อกี้มาอีก 3 ตารางเมตรนะครับโดยประมาณ แต่ว่าจะได้ห้องที่แบบว่าห้องเป็นอเนกประสงค์ที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งเราสามารถที่จะดัดแปลงเป็นห้องทำงาน หรือว่าเป็นห้องนอนก็ได้
อืม
ซึ่งต้องยอมรับว่าตรงจุดนี้ห้องที่เนี่ย ใหญ่กว่าที่อื่นนะ
อืมอืม
มีการแบ่งสัดส่วนให้ตรงนี้ใหญ่กว่าเจ้าอื่นๆ แล้วก็รวมไปถึงห้อง living room เนี่ยก็ใหญ่กว่าปกติ เลยสามารถที่จะเอาโซฟาขนาดใหญ่ๆ
อืม
หรืออาจจะเป็น sofa bed ก็ได้นะ
อืม
วางได้เลย
อืม
ซึ่งตรงจุดนี้เป็นจุดที่ผมชอบ
อืมเพราะรู้สึกห้องนี้ก็เหมือนกันว่าเราเดินเข้าไปเรารู้สึกว่าเออมันไม่แคบอ่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าห้องนอนมันทำให้ใหญ่ไง
อ่า คือเป็นแบบสองห้องนอนแต่ไม่แคบเรารู้สึกแบบอย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
นะครับ ที่ sales gallery เนี่ยมีห้องตัวอย่าง2แบบแต่ว่าแบบห้องจริงๆเนี่ยมีเยอะมาก
มีหลากหลายมากเลย
เริ่มต้นที่27ตารางเมตรนะครับ
ตัว27ตารางเมตรเนี่ยมีทั้งแบบสตูดิโอแล้วก็แบบ
แบบ one bed ด้วย
one bed ด้วย
นะครับ
ซึ่งก็จะเป็นลักษณะของหน้ากว้างกับแนวลึก
ประมาณนั้นนะครับแบบเนี่ยเดี๋ยวถึงเวลาค่อยมาดูกันอีกทีนะครับมีเยอะมากนะครับแต่ก็จะมีคำถามอีกว่าอ้าวพี่แล้วราคาคอนโดเนี่ยล้านกว่าบาทส่วนกลางมันจะแบบมันจะอลังการเนี่ย
อืม มันจะธรรมดาหรือเปล่าใช่ไหม ซึ่งผมต้องบอกว่าหลังจากที่ผมดูเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าส่วนกลางของที่นี่เนี่ย เผลอๆดีกว่าระดับกลางๆของเจ้าอื่นๆด้วยซ้ำนะ
โอ้โหไปเคลมเจ้าอื่นซะอีก
เออ <laughs> นิดมีบ้างนิดหน่อยนิดหน่อย
นะครับ
เพราะด้วยความที่ว่าเขามีเฟสตึกแรกแล้วเขามีการทำการบ้านเพื่อที่จะเอามาปรับปรุงทั้งจุดแข็งแล้วก็กลบจุดด้อยเข้าไปอืม
อืม คือพูดง่ายๆว่าความอลังการเนี่ยไม่น้อยหน้าไปกว่าตึกแรกที่สำคัญเนี่ยอาจจะมีฟังก์ชันที่เหมาะกับผู้อยู่อาศัยมากขึ้นด้วยนะครับอาจจะจริงๆชั้นล่างเนี่ยที่เป็นล็อบบี้อะไรก็มีสวนอะไรด้วยนะ
อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
สระว่ายน้ำกับฟิตเนสที่เป็น main เนี่ยอยู่ที่ชั้น7
เขามีการทำการบ้านมาแล้วว่าคนในยุคสมัยนี้เนี่ยในหลายๆคนเนี่ย ไม่ได้อยากว่ายน้ำหรอกแต่อยากมานั่งข้างๆแถวๆเนี้ยอยากมาอยู่แถวๆสืระว่ายน้ำอ่ะเพื่อที่จะเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งชิลหรือว่าได้รับมุมมองใหม่
อ ม อืม
ได้รับไอเดียใหม่ๆสามารถเอาไปปรับในการทำงานหรือในการใช้ชีวิตของเขาได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทาง AP เลยมีการออกแบบที่นั่งเนี่ยที่อยู่รอบๆตัวสระว่ายน้ำหรือตัวสวนเองเนี่ยเยอะค่อนข้างเยอะ
อืม
ซึ่งจุดนี้ผมว่าน่าจะถูกใจใครหลายคนเลย
อืมรวมถึง
รวมไปถึง rooftop ด้วย
rooftop ด้วย
คือตัว rooftop เองก็เช่นกัน คือปกติในโครงการในเมืองเนี่ย คนส่วนใหญ่เข้ามาถึงปุ๊บก็เข้าห้องนอนและไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่พอโครงการเนี้ยในเฟสแรกเนี่ยเขาทำการบ้านมาแล้วว่าคนชอบขึ้นมาอยู่ข้างบน เป็นผมผมก็ขึ้นนะวิวดีขนาดนี้ถูกไหม
อืม
เพราะฉะนั้นโครงการนี้เขาก็เลยทำให้มีที่นั่ง หรือว่ามีความน่าอยู่มากขึ้นในส่วนของส่วนกลางที่อยู่ในชั้น rooftop นั่นเอง
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วไอ้ส่วนกลางอะไรพวกนี้ที่เรามาพูดกันเนี่ยอาจจะแบบยังไม่ 100% นะคืออย่างที่บอกว่างานด่วนจริงๆงานร้อนเลยในรายละเอียดบางอย่างเนี่ยอาจจะยังแบบไม่ครบถ้วนผมอาจจะพูด
ตกหล่นไปบ้าง
มีผิดตกหล่นไปบ้างนะครับแต่อย่างที่เห็น เซิร์ฟหนึ่งก็คือเห็นพวก multi-sport นะครับผมเห็นภาพน่าจะมีสนามบาส
อืม อืมใช่ใช่
น่าจะมีลู่วิ่งที่ผมเห็นนะ ซึ่งเรื่องนี้มันก็เกี่ยวโยงกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือผมว่ามันมีกิมมิคพิเศษ
อืม
ตรงบริเวณชั้น 7 เนี่ยมันจะมีห้องที่ขายเนี่ยเขาเรียกว่าห้อง Garden Access
อืมเอาจริงๆเป็นห้องที่ rare มากๆคือทั้งโครงการเนี่ยผมว่ามีแบบสักประมาณ10ห้องอะไรประมาณนี้แหละโดยประมาณ
ทำไมคุณต้องพูดเสียงเบาๆเรื่องนี้
<laughs> คือพูดมากเนี่ยเดี๋ยวมีคนมาแย่งซื้อไงไม่ใช่อะไรหรอก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ความพิเศษของโครงการนี้คือว่ามันจะมีทางเข้าออกเนี่ยในห้องอ่ะอยู่2จุดก็คือจุดปกตินะครับกับอีกจุดหนึ่งก็คือเข้าจากทางส่วนกลางของชั้นที่เป็นสระว่ายน้ำคุณลองนึกภาพว่าคุณทำงานมาเหนื่อยๆเนี่ยลงมาปุ๊บปุ๊บก่อนเข้าห้องคุณผ่านเข้าชั้นสวนแล้วก็สระว่ายน้ำก่อนเนี่ยมันทำให้คุณมีความผ่อนคลายทางอารมณ์ลงมาทำให้คุณแบบมีความเบิกบานมากขึ้น
หน้าห้อง โอ้โห อธิบายซะนะแต่ในเชิงกลับกันก็คือถ้าคุณอยู่ในห้องอยู่แล้วนะครับแล้วคุณจะออกไปใช้ส่วนกลางอ่ะมัน
อืม อืม อย่างเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
ก็พิเศษเนี่ยคุณออกข้างหลังห้องคุณได้เลย
อืม ถอดปุ๊บปุ๊บลงสระว่ายน้ำได้อะไรอย่างงี้อืม
ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับพอพูดถึงในจุดนี้เนี่ยก็อยากจะพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือทาง AP เนี่ยทำสิ่งหนึ่งขึ้นมาเขาใช้ชื่อว่า New Standard Hygiene นะครับ
อืม
เรื่องนี้พูดกลมๆเลยก็คือเกี่ยวกับเนื่องกับเรื่องโควิดนั่นแหละ
มันเป็นมาตรฐานของยุคใหม่
นะครับอย่างในส่วนของฟิตเนสเนี่ยที่มีลู่วิ่งหรือเครื่องลู่ออกกำลังกายเนี่ยเขาจะทำเขาเรียกว่า
อืม
glass partition กั้นไว้
อืม
จริงๆอันเนี้ยมันมีแล้วที่ Life Rama 9 นะครับ
ไลฟ์ อืม
วัตถุประสงค์เนี่ยเขาใช้สำหรับเรื่องเนี่ย
อโศกรามนาย
social distance แต่พอทำเสร็จแล้วปรากฏว่าเอ้ยสวยเว้ย
อืม ใช่นอกจากสวยแล้วเนี่ยมันทำให้กลายเป็นมีความ private มากขึ้นด้วยอืม
มีความ private ด้วยนะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่ง
อืม
หรืออย่างอีกเรื่องหนึ่งก็คือเขานำเครื่องฟอกอากาศแบบ plasma cluster มาใช้ในล็อบบี้อย่างเงี้ย
เออ เป็นอีกจุดหนึ่งอะที่ผมชอบคือที่บ้านผมอะใช้อยู่แล้วผมเคยเปรียบเทียบแล้วว่าถ้าเกิดใช้ตัว Plasma Cluster เนี่ยอากาศมันจะบริสุทธิ์มากขึ้นเพราะว่ามันมีการยิงประจุไม่ใช่แค่การกรองอากาศอย่างเดียว
ยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บตกลงมา
ใช่
อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเดี๋ยวให้คุณออมเล่าคือ alcohol station
เวลาคุณเคยใช้แอลกอฮอล์ทุกๆที่เดี๋ยวนี้มันก็ฟึดๆมาอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เลอะถูกไหมแต่อันเนี้ยเขารวมทุกอย่างอะให้มันอยู่ที่เดียวกันคือฟึดแล้วก็มีตัวรองรับเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีทิชชู่ให้คุณเช็ดมือด้วยแล้วก็ถังขยะก็อยู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยอยู่ในอันเดียวกัน
คือพูดง่ายๆว่าเขาออกแบบ
อืม
สำหรับ AP โดยเฉพาะ
มันเป็นจุดเล็กๆน้อยๆอะที่ AP เล็งเห็นว่างั้นเถอะเออเขาก็เลยรวมมาให้ในจุดเดียว
ที่สำคัญ นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
อืม
มันเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นที่คอนโด Aspire Erawan Prime
อืม
โครงการใหม่โครงการนี้นี่เองนะครับเดี๋ยวมันจะมีโปรโมชั่นแน่ๆ
อ่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรออยู่
ผมจะ รอคำนี้
แต่เราขอมาวิเคราะห์กันก่อนแล้วกัน
เราขอมาวิเคราะห์ตัวความน่าสนใจของโครงการกันซะก่อนนะครับ
อืม
อันนี้ทีเด็ดการเล่นสั้น คุณออมเนี่ยหรือผมก็ตามเนี่ยเราปฏิเสธการเล่นสั้นมาหลายคลิปมาหลายรีวิวมากแต่โครงการนี้
ได้แน่นอน
คุณออมพูดนะครับ <laughs> ไม่ใช่ผมนะ
เออแต่ในวงเล็บว่าต้องเป็นแบบห้อง
ว่าไปเลยเพื่อน
Garden Access นะเพราะผมรู้สึกว่าห้องเนี้ยมันมีคุณค่ามากจริงๆผมเชื่อว่าห้องเนี้ยขายต่อได้แน่ๆกำไรมากน้อยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอืม
ย้ำนะครับคุณออมพูดนะครับ ไม่ใช่ผมนะครับมีอะไรก็นะเอาให้ถูกคนนะครับบอกว่าเล่นสั้นได้ Garden Access นะโอเคทีนี้เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของการปล่อยเช่านะครับเห็นว่าโครงการตัวเดิมเนี่ยมีปล่อยเช่าคนต่างชาติบ้างเหมือนกันนะ
เออ ใช่เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันสะดวกไงคนต่างชาติก็เลยเริ่มขยับเข้ามาถนนตรงสายนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็เท่าที่ผมลองหา การบ้านมาว่าแถวๆนี้ปล่อยเช่ากันสักเท่าไหร่ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ราวๆสักประมาณเดือนละ8,000สำหรับห้องเริ่มต้นนะครับซึ่งถ้าเกิดเทียบกับยิวแล้วก็คงสักประมาณ5%เออแต่ว่าที่แปลกคือว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ค่อยปล่อยเช่ากันนะคือส่วนใหญ่หาห้องเช่าได้น้อยส่วนใหญ่จะอยู่อาศัยเองกันเองซะมากกว่า
อ๋อคือพูดง่ายๆว่าอาจจะในแง่ปล่อยเช่าอาจจะไม่หวือหวาแต่ว่าคู่แข่งไม่เยอะ
อืม อืม ใช่อืม
ประมาณนั้นนะครับในต่อมาก็จะพูดในเรื่องของการอยู่อาศัยเองนั่นแหละนะครับ
อืม
ภาพมันชัดแต่แรกอย่างที่ผมบอกอยู่แล้วก็คือว่าถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่ใช้ชีวิตกับรถไฟฟ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นทำงานหรือเข้าเมืองอะไรบ่อยๆก็ตามเนี่ยมัน
อืม
control ได้เลย30กว่านาทีถึงสยามนะครับถ้าสถานีก่อนหน้านั้นก็ยิ่งเร็วกว่านั้นอีกนะครับตอนนี้หน้าโครงการมี
ใช่
7-Eleven มีดิโอโรอยู่ตรงนี้ขายกาแฟขายอาหารด้วยใช่ไหมคุณไปชิมมาแล้วนี่
อืม อืม ใช่ผมรสชาติที่ใช้ได้เลย
แล้วเห็นคุณบอกว่าอะไรนะช่วงเช้าๆนี่โอ้โห
โอ้โหตรงดิโอโรเนี่ยเขาบอกว่าพนักงานทำไม่ทันเนี่ยเออใช่
มือละวิงมือละวิงใช่ไหม
ซึ่งจริงๆแค่เนี้ยมันก็คือครบถ้วนแล้วตรงในแง่ของการใช้ชีวิตหรือถ้าเกิดสมมติว่าคุณอยากไปทองหล่อนะ20
ใช่ ใช่
นาทีเองนะ เออ
ประมาณนั้น และถ้าวันไหนคุณอยากจะขับรถใช้รถบ้างนะครับคุณออกจากโครงการไปซ้ายมือมีทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษก
อืม อืม
ก็ใช้รถได้สะดวกเหมือนกัน
นี่เองนี่
ใช่นิดเดียวเองนะครับเพราะฉะนั้นในแง่อยู่อาศัยเองก็ตามนี้ครับ
อืม อืม
นะ
ซึ่งด้วยความที่ว่าพอในแง่ของอยู่อาศัยอะมันดีการลงทุนในระยะยาวเนี่ยมันก็จะดีตามไปด้วยโดยเฉพาะราคาตั้งต้นที่ถือว่าไม่แพงเพราะฉะนั้นมันยังมีโอกาสไปได้ต่ออีกแน่นอนครับอืม
พอพูดเรื่องนี้ก็ดีแล้วครับ
อืม
โยงเข้าโปรโมชั่นทันทีนะครับคำว่าเริ่มต้นไม่แพงก็คือราคาโปรของที่นี่เลยนะครับคือ
อืม
1.69 ล้านบาท
โอ้ถือว่าถูกนะอืม
นะครับ 1.69 ล้านบาทแต่ฟังโปรโมชั่นที่ดีนะครับพิเศษจริงๆว่า
เฮ้ย16.69ยังมีแถมอีกเหรอ
แน่นอนแต่เฉพาะ50
อืม
ยูนิตแรกนะ
อืม
50 ยูนิตแรกที่จะเริ่มขายเนี่ยเร็วๆนี้นะเรื่องวันเนี่ยผมจะยังไม่พูดตรงนี้เพราะว่าอาจจะยังมีความไม่แน่นอนเดี๋ยวผมจะไปใส่ในแคปชั่นให้เผื่อว่าอาจจะคลาดเคลื่อนแต่เร็วนี้แน่นอนคุณจะมีความพิเศษที่
อืม เผื่อไว้
Aspire ไม่เคยให้ใครมาก่อนนะครับอันนี้ผมเคลมได้ไม่เคยจริงๆนะครับก็คือข้อ1
อืม อืม
Furniture Index ครบชุด
อืม
นะครับข้อ2เครื่องใช้ไฟฟ้า4ชิ้นนะครับฟังดีๆทีวี ตู้เย็น ไมโครเวฟ และเครื่องซักผ้า
อืม
นะครับยังไม่หมดข้อ 3 ให้วอลเปเปอร์ด้วยนะครับและข้อ
โอ้
4 ผ้าม่านนะครับ
นี่มันครบหมดแล้วนะ
ครบหมดแล้วคืออยู่ได้เลยจริงๆใช่อันนี้ให้เลยนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย50
ปกติทีวีก็ไม่ค่อยให้นะ อืม
ยูนิตย้ำอีกที 50 ยูนิตเท่านั้นและถ้าคุณเห็นตอนนี้นะครับแล้วเขายังไม่ได้เปิดจองคุณไปลงทะเบียนก่อนได้
อืม ลงทะเบียนก่อน
นะครับรู้สึกว่าอาจจะมี
มีส่วนลดให้อีก
ส่วนลดเพิ่มอีกนะครับเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไซส์ห้องนะครับ
อืม
ย้ำอีกทีนะครับว่าแค่ 50 ยูนิตเท่านั้นที่จะให้ครบแบบนี้
อืม
นะครับ
ซึ่งถ้าเกิดค่าครั้งนี้ก็คือรออีกทีก็ปีหน้าละ
นะครับเพราะฉะนั้น ติดตามให้ดีๆลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับ ผมขอพูดปิดท้ายอย่างนี้แล้วกันก็คือว่า Aspire Erawan Prime เนี่ยเป็น Aspire ตัวเดียวที่ AP ปล่อยมาขายในปีนี้
ในปีนี้
นะครับและที่ผมดูรายละเอียดทุกอย่างนี่คือ Aspire ที่ให้ทุกอย่างเหนือกว่า Aspire ตัวเก่าๆที่เคยให้มา
เก่าๆ คือมันเป็นการยกระดับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
ใช่ให้คุ้มได้คุ้มค่ากับราคากับทุกอย่างที่เขาให้ไปที่สุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับ
อืม
Aspire Erawan Prime นะครับ